วันนี้บอกอเล็กซี่ว่าเจอกันหน่อยไหมอเล็กวันนี้ วันอะไรนะ บอกท่านไง
จดหมายมีเสียงเหรอ
มีนกมา นกอเล็กแน่เลยอเล็กอเล็กแน่จริงๆ
เดี๋ยวน่ะพวกท่านต้องการอะไรพูดมาได้เลย
ใช่เรียกคุณมาขอชีวิตนางนะ
จริงๆไม่จำเป็นต้องถึงตายกันเลยนี่
ถ้าอยากทำให้เขาเจ็บที่สุดอะก็แค่ ฆ่าคนที่เขารักที่สุดไง
ไม่ใช่ยายนี่ยายนี่เป็นแค่หัวหน้าคาราวานของฉันเป็นแค่เบนะ
อ๋อถ้าแบบนั้นถ้าตายไปแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรใช่ไหม
นั่นหมายความว่า
ไม่ต้องพูดแล้วจะพูดยังไงฉันก็จะฆ่าอยู่ดี
นี่จะทำอะไรก็ทำฉันแทนเถอะ
ข้ามีบางสิ่งอย่างที่จะให้เจ้า
ตาตุกติก
เขาดูรักกันจังเลยนะเวท
ไปบอกอะไรเขาหน่อยนะ
ขอร้องน่ะ นางท้องอยู่เนี่ย
แล้วยังไง
น่าจะทำอะไรทำฉันแทนเถอะเวทฉันขอร้องฉันมอบชีวิต
โอ้
โทษทีนะไม่ทันฟังให้จบเลยนะ
มาไม่นะ ไม่เอานะเธอต้องลุกขึ้นมา
ไงคุณอเล็กซ์ครั้งนี้เจอคุณดาฟิกบ้างหรือเปล่านะ
ไม่เจอนะ
ดูแลนางให้ดีหน่อยแล้วกันนะถ้ามีโอกาสได้ดูแลนางอะนะแต่คงไม่มีโอกาสแล้วล่ะ
จู่ๆก็มีจดหมายจากเวฟวิลสันบอกว่าช่วงนี้ได้เจอคุณดาฟิกบ้างไหมถ้ายังมีโอกาส พวกเราแปลความหมายว่ายังไง แต่นั่นก็เป็นคาราวานที่ไม่ใช่คาราวานเราแล้วงั้นก็ต้อง ปล่อย
Living Father ทำอะไรกับฉันไม่ได้เนี่ยก็เลยไปลงกับดาฟิกแทน เขาฆ่าดาฟิกแล้วเนี่ย ขอโทษที่ฉันปกป้องไว้ไม่ได้เนี่ย
เวฟวิลสัน แล้ว ร่างของคุณดาฟิกอยู่ที่ไหน
ตอนนี้ฉันไม่รู้แล้วว่าที่เหลือ เอาร่างของดาฟิกไปไว้ที่ไหน เขาฝากฉันมาลาคุณเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันครบรอบเขารักคุณมากเลยนะและเขาหวังว่าฉันและคุณ จะเอาส้มไปฝากเขาเยอะๆถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ยืนอยู่ตรงหน้าเพื่อรับส้มจากพวกเราแล้ว
เอาละขอบคุณ เราต้องการหาร่างของคุณดาฟิกนะ
ไหวไหมครับ
ไหวสิ ไหว เราจะไม่เชื่อถ้าเราไม่เห็นร่างของ ดาฟิกนะ
พวกฉันก็ขอโทษนะที่ ดูแลคุณดาฟิกไม่ได้เลย
เพราะว่าบิ๊กฟาเธอร์แค้นฉันแต่ทำอะไรฉันไม่ได้เพราะถ้าหากว่าฉันตาย เขาจะตายตามเขาก็เลยไปลงกับดาฟิก
คุณได้แต่ขอโทษขอโทษนะ แม้แต่แค่ร่าง
แล้ว
คุณยังไม่สามารถดูแลได้แม้แต่นิดเดียว นี่คุณเป็นเพื่อนภาษาอะไรนะ งั้น เดี๋ยวจะตามหาคุณเวดวิลสันเองนะ
และฉันพูดจริงๆว่าฉันขอโทษ
ขอโทษแล้วเขากลับมาได้ไหม
ฉันเพื่อนฉันไม่มีทางกลับมาอเล็ก
เงียบซะ ไม่อยากได้ยินเรื่องราวแบบนี้แล้วนะเอาเป็นว่าเราจะตามหาร่างของคุณดาฟิกเอาเองจนกว่าเราจะเจอนะ คุณช่วยชีวิตเขาได้ไหม ถ้ากัดคอนะ
ก็ทำได้ คุณยอมรับได้เหรอ ว่าภรรยาของคุณต้องมาเป็นอะไรเหมือนฉันก็ไม่รู้
เรื่องนั้นเราไม่สนใจเราสนใจแค่เขากลับมาก็แค่นั้น
คุณไม่ได้คำนึงถึงผลที่ตามมา
เราต้องการแค่ เขากลับมา ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตามแต่ คุณคอนเนอร์ส่งคนของเราตามหาร่างของคุณดาฟิกหน่อยเอาเป็นว่าไม่ เราไม่เกี่ยงว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นเราต้องการแค่เขากลับมา แต่ถ้าคุณทำไม่ได้ ตัวคุณเองก็ ต้องเข้าไปอยู่ในโบสถ์แล้วล่ะ
รอมืดก่อน
งั้น จะไปตามร่างของเขาล่ะ
เออเจอแล้วครับ
ขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้อยู่ดูแลนะ ยังมีส้มเหลืออีกเยอะเลยนะคุณดาฟิก รอเดี๋ยวเดียวนะ เดี๋ยวก็คงได้เจอกันอีกนะ อดทนรออีกนิดเดียวนะคุณดาฟิก เมื่อไหร่ที่คุณตื่นมาเราจะหาส้มให้คุณกิน รอแค่อีกนิดเดียวนะ นอกจากส้มเรายังมีพื้นที่ที่เรายังไม่ได้ไปอีกนะคุณดาฟิกอดทนอีกนิดเดียว เราต้องการเลือดหมีแล้วก็หมาป่านะ
จะหายังไงเนี่ย ลูกก็เอาละลูกหมีอะตอนเนี้ย
พิธีเริ่ม กลางคืนไม่ใช่หรือไงนะ
หืมท่านหมายถึงพิธีอะไรนะคะ
ที่คอน่ะ
หืม คือ เออ
สุขสันต์วันครบรอบแต่งงานอเล็กดาฟิก
คือข้าวเซอร์ไพรส์น่ะ สุขสันต์วันครบรอบหก เดือนนะคุณอเล็กซ์
ไม่ว่าจะเป็นวันครบรอบหรือเป็นวันอะไรก็ตามแต่นะก็ยังให้ส้มอยู่เหมือนเดิมนะ ดาฟิก
ขอบคุณนะ
สุขสันต์วันครบรอบนะ
แล้วมีอีกเรื่องหนึ่ง
ขอบคุณที่ยังอยู่เคียงข้างนะ
เช่นกันเนี่ย ข้าขอโทษนะ รวมถึงเรื่องที่บอกว่าแท้งด้วยเนี่ย ข้าไม่ได้แท้งเนี่ย คือ ข้าท้องอีกแล้วเนี่ย เด็กคนนี้ยังอยู่ดี ข้าไปหาคุณหมอมาแล้วด้วย
ดีแล้วเหรอ